ครับ
เรามาดูอีกสักสองลำแล้วกันครับคุณผู้ชมครับขอลากันไปก่อนแล้วครับ
ก็ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ชาว YouTube ท่านนะครับ
รู้สึกว่า
ก็วันนี้ผมสั่งของมาครับ
มีแต่เล่นหมดเลยว่า
เป็นรถนะทุกคน รถอย่างไรไม่รู้นะ แกะทางไหนดี อ๋อมีรอยมาให้แล้วแหละ
ไปเลย
เป็นรถยังไงมาไม่รู้นะครับ เพิ่งสั่งมาครั้งแรก โอ้บางมากเลย อ๋อ นี่ไงทุกคน เป็นพ่วง อ๋อ มันที่รอคอยมันก็มาสักที วันเกิดผมนะวันนี้ทุกคน ก็สั่งมาเซอร์ไพรส์ตัวเอง นี่ เฮ้ยทุกคนสวยอยู่นะ เป็นลูกครับ อยากมา อ๋อดูแค่นี้
กำลังดี ไอโน่ แรงบิดดีครับ
ขอมันทำมาหนาแน่นมากเลย ตัดมาค่อยเข้าเลยทุกคน นี่
ขอลาไปก่อน
เอา ติดอยู่นี่อีกเหรอ อ๋อ สวยอยู่นะ มันเป็นยังไงอะ เป็นยังไงทุกคน มันคือแบบ เป็นรถนะเป็นพ่วง พ่วงแล้วอย่างนี้ไหม แกะได้เลย แกะได้เลยทุกคน ผมมันหนาหนาจัดเลย ได้ไหม โคตรหนาทุกคน โอ้ย เดี๋ยว ติดรถแล้วทุกคน ต้องฝั่งฝั่งโน้นอีกใช่ไหม อ๋อติดกาว ไม่ได้ทุกคนต้องแกะ น้ำได้แล้ว ไอ้ เดี๋ยวครับ นี่ทุกคน งอ พ่วงครับ เป็นไง คน เดี๋ยวถอดดำได้ไหมเนี่ยโอ้โหแน่นจัด เฮ้ยถอดไงวะทุกคน
ยกเลยครับ
เฮ้ยถอดไงวะทุกคน เฮ้ยถอดไงวะ ถอดไง อ่าดำคาด้วยเลยทุกคนเนี่ย โอ้ฝาท้ายเป็นไรวะ อ๋อเอาปิดมาให้เลยด้วยอ้าวดีเหมือนกันนะ เฮ้ยแกะได้ ทำมาหนาเลย ทำมาหนาเนี่ยทุกคน อู้ยันนี่เลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หืมแกะไม่ออกเลยทุกคนติดเลยอะ
โอ้ยกล้อยกล้อ เบาเบา
อ่า ได้แล้วครับ เดี๋ยว แล้วผมไปแกะถึงไหนอะ <laughs> ยากนะ เดี๋ยวมันถอดยังไงก่อนนะเนี่ยทุกคน โอ้ยติดมือผมแล้ว มันถอดยังไงทุกคน เอ๊ะ มันถอดยังไงทุกคน มันถอดยังไง มันถอดยังไง อยู่ตึกแหละ โอ้มีร้านด้วย โอ้โห เอา ไอ้นี่หายทุกคน เอา ตัวล็อกหาย เอา เอา หายไปไหนอะตัวลูกยังมีเลย ลืมใส่ไว้เนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่มีด้วยทุกคน ไม่เป็นไรครับ
Yeah,
ใช้มืออยู่แล้วเนี่ย
yeah,
หาย
yeah.
รถยี่ห้ออะไรเนี่ย
ไม่รู้ อ่ะสั่งมา นี่โอ้โห
กี่ล้อเนี่ย
แม่แล้วล่าสุดพ่วงถอดไม่ได้แล้ว ไอ้ทุกคนมันถอดยังไง แปลก โอ้พอท้ายโคตรลื่นทุกคน ตีท้ายได้ด้วย เดี๋ยว แต่มันถอดพ่วงยังไง
What's up?
เอ๊ะทุกคน มันถอดพ่วงยังไง ก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ นี่ครับ ก็เนี่ยครับมันก็ยังไงไม่รู้ครับมันถอดยังเดี๋ยวรอดูอีกทีครับ นี่ทุกคน ฝาท้ายอะลื่นนะถือว่าลื่นเลยนะทุกคน
Yeah.
ลื่นกับขาเก่าผมเยอะเลย